มาดูกันต่อที่คนดลใจนะคะ วันนี้จะพาไปติดตามกับความคิดของศิลปินมากฝีมือ แม้ว่าท่านจะล่วงเลยวัยเกษียณมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังใช้เวลาในการสร้างสรรค์งานศิลปะที่รักนะคะ ก็ไปมาฟังมุมความคิดของคุณวิฑูรย์ กิตติภัทรางกูรกันค่ะ
ภาพวาดดอกกุหลาบสีสันฉูดฉาดที่เกิดจากการใช้สีอะคริลิกตวัดพู่กันลงบนผืนผ้าใบ ฝีมือของวิฑูรย์ กิตติภัทรางกูร ศิลปินวัย 65 ปี ซึ่งนำแรงบันดาลใจจากความงดงามอันเรียบง่ายของธรรมชาติ รังสรรค์งานศิลป์ชั้นเยี่ยมกว่า 50 ชิ้น เล่าว่าทุกชิ้นล้วนเกิดจากแรงขับดันภายในจิตใจ ที่ส่วนตัวหลงไหลในศิลปะมาตั้งแต่วัยเด็ก แต่ด้วยความเป็นลูกชายคนโตในตระกูลคนจีนที่เข้มงวด จึงต้องละทิ้งฝันตั้งใจทำงานเลี้ยงดูครอบครัวกระทั่งก้าวสู่วัยเกษียณจึงได้กลับมาจับพู่กันจุ่มสี ให้จินตนาการโลดแล่นบอกเล่าเรื่องราวผ่านภาพวาด
ผม ได้แรงใจจากธรรมชาติ ธรรมชาติมีความหลากหลาย เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ขึ้นโดยธรรมชาติทำให้เกิดแนวความคิดขึ้นมา ครับที่จะทำงานด้านศิลปะให้มี ความหลากหลาย อย่างเช่นต้นหญ้าใบหญ้าเนี่ย คนก็จะมองข้าม ผมไม่ทราบนะว่าจะอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะมัน ดอกหญ้าแต่ผมมองท้องหญ้านี่เหมือนบนดนตรีออเคสตราเลย เวลาลมพัดพลิ้วมันมีจังหวะ ลีลาของมัน นะฮะแล้วก็กิ่งก้างการต่างๆเนี่ย มันมีชีวิตชีวาฮะ
กว่า4 ทศวรรษที่ละทิ้งเส้นทางแห่งความฝันใช่ว่าจะมีแต่ทุกข์ทว่าวิฑูรย์เรียนรู้การใช้ชีวิตบนโลกความจริงโดยเรียนรู้ที่จะสมดุลทุกข์สุขให้เท่าเทียมทำทุกวันในปัจจุบันให้ดีมองสิ่งรอบตัวเปลี่ยนเป็นพลังงานนำทางชีวิตเมื่อมีโอกาสจะได้ลงมือทำในสิ่งที่รักอย่างเต็มที่
เป็นลูกคนจีนนะผมเรียกว่ากฎเหล็กเขาห้ามให้ผมไม่ให้เรียนทางศิลปะ แต่ผมรักทางด้านศิลปะ นะฮะผมได้ พยายามที่จะ เรียกว่าต่อสู้ เพื่อที่จะได้ ทำงานศิลปะด้วยความรักและศรัทธาต่อผลงาน ที่เรารักและชอบ แต่ในที่สุดผมก็ต้องมาทำหน้าที่ของความเป็นลูกก็คือ เลี้ยงดูพ่อแม่ พี่แล้วก็ เป็น หัวหน้าครอบครัว จนในที่สุด ถึงจะมาเป็นถึงจุดนี้ได้
สัจธรรมแห่งธรรมชาติเป็นวัฏจักรตามกาลเวลาที่มีเกิดดับไม่รู้จบ คือหัวใจหลักของนิทรรศการหลากหลายลีลาที่ศิลปินรุ่นใหญ่คนนี้นำมาถ่ายทอดให้ผู้ชมได้สัมผัสและเข้าใจในความหมายของชีวิต ที่ท้ายที่สุดแม้ช่วงอายุขัยของมนุษย์นั้นจะสั้นนัก แต่จงอย่าลืมที่จะใช้เวลาที่มีสร้างสรรค์และแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนมนุษย์และธรรมชาติ
นะครับความฝันไม่มีวันหมดอายุ ดูแล้วเกิดพลังนะครับดูข่าวเมื่อสักครู่นี้นะเอาเป็นตัวอย่างที่ดีๆนะครับวันนี้
ค่ะ